สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะลาล่ามาดู property ให้ลูกค้าของลาล่านะคะเป็น investment property นะคะแต่ลาล่าอยากจะแชร์ให้กับคนไทยทุกท่านด้วยค่ะ เพราะว่าหลังนี้นะคะเพิ่ง list ในตลาดเลยค่ะ แค่2วันแค่นั้นนะคะ แล้วก็จะเปิดให้ เขาเรียกว่าเช็ค property ได้แค่ 2 ชั่วโมงวันนี้นะคะ ก็คือตอน 3 โมงถึง 5 โมงเย็นแค่นั้นนะคะ ซึ่ง property หลังนี้นะคะก็คือจะอยู่ใกล้กับ downtown Pasadena ใกล้กับ freeway 210 freeway นะคะ 134 freeway นะคะ แล้วก็ 110 freeway คือ perfect location สำหรับการเดินทางนะคะ แล้วก็เรียกว่าใกล้กับ downtown Pasadena นะคะ ซึ่ง property หลังนี้นะคะเป็น duplex <laughs> เป็น duplex นะคะ พื้นที่ทั้งหมดนะคะ living area 1,564 square feet นะคะ แล้วก็เป็นสองหลังใช่ไหมคะ แต่ list price เนี่ยคือราคาดีมาก ๆ ก็คือ $849,000 นะคะ ซึ่ง property หลังนี้จะเหมาะมากเลยก็คือสำหรับการอยู่อาศัยเองนะคะ หรืออยู่อาศัยเองแล้วก็ปล่อยเช่าหรือปล่อยเช่าทั้งสองหลังนะคะ ก็คือจะแค่ 2 วันแค่ 2 ชั่วโมงแค่นั้น แล้วก็หลังจากนั้นก็คือจะ เรียกว่าทุกคนก็จะพร้อม make an offer เลยนะคะ แต่ความเด่นของ property หลังนี้ก็คือว่า front house อะค่ะเป็น 3 bed 1 bath นะคะ แล้วก็ back house 2 bed 1 bath นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครนะคะ สนใจ property ในลักษณะที่ว่าอยู่หลังหนึ่งปล่อยเช่าหลังหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ perfect มากๆนะคะ เพราะว่า location ดีมากๆนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวนะคะลาล่าจะมาให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ตอนจบนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวลาล่าจะพาเข้าไปดู property นะคะ เพราะว่านี่ก็เหลืออีกแค่ชั่วโมงครึ่งแค่นั้นนะคะเผอิญลาล่าไปดู property อีกหลังหนึ่งนะคะ น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวลาล่าจะมาโชว์ให้ดูนะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวลาล่าจะอาจจะเรียกว่าไม่ได้พูดไปด้วยนะคะ เพราะว่าเท่าที่ลาล่าเห็นก็คือคนเยอะมากนะคะ ก็ เกรงใจ <laughs> เดี๋ยวลาล่าจะมาแทรกข้อมูลนะคะในวิดีโอเพิ่มเติมทีหลังแล้วกันนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้วยกันเลยค่ะ
Duplex หลังนี้นะคะก็จะมีเป็น 2 address นะคะก็คือ 500 แล้วก็ 502 นะคะ ซึ่ง อันนี้เนี่ยค่ะที่เห็นเนี่ยคือเป็น driveway ไปด้านหลังอีกหลังหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็น2 address นะคะ นี่ลาล่าโชว์ด้านหน้านะคะ พอเราเดินเข้ามาค่ะ ก็คือหลังนี้นะคะจะเป็นหลัง 3 bed 1 bath นะคะ แล้วก็ living area ที่ 964 square feet นะคะ ก็จะเป็นหลังที่เจ้าของเพิ่ง move out นะคะ แล้วก็ตอนนี้ว่างอยู่นะคะ ก็มีการอัปเกรด kitchen ใหม่นะคะ แล้วก็ มี appliance นะคะ ซึ่งก็คือจะอยู่ใน จะรวมกับราคา offer ด้วยนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็น 3 ห้องที่ค่อนข้าง good size นะคะ นี่ลาล่าก็คือพาเดินทัวร์นะคะเนี่ยค่ะก็คือห้องน้ำนะคะ มีการอัปเกรดใหม่ด้วยนะคะ ก็จะเดินแบบหลบหลบ ลูกค้าท่านอื่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากพอมีการ เปิดให้ชมบ้าน 2 ชั่วโมงแค่นั้นนะคะ ก็อาจจะแบบคนเยอะนิดนึงนะคะลาล่าก็จะเดินหลบไปหลบมานะคะ สิ่งที่ลาล่าชอบนะคะก็คือหน้าต่างจะค่อนข้างใหญ่นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้ natural light จากข้างนอกนะคะ แล้วก็ มี 2 ห้องที่เราก็จะได้วิวของ backyard นะคะ นี่ค่ะก็คือด้านหลังก็จะเป็น backyard ของaddress แรกนะคือ 500 นะคะ ก็จะมี deck ข้างหลังนะคะ ก็เรียกว่าค่อนข้าง privacy มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็แต่ละห้องก็จะมี closet เป็นของตัวเองนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ จะมีตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่สำหรับการใส่
What I'm doing right now is I'm
dryer กับ washer นะคะ ซึ่ง อันนี้ก็คือเราต้องซื้อเข้ามานะคะ หลังจากที่เราซื้อแล้ว แล้วก็มาติดตั้งนะคะ ก็จะเรียกว่าค่อนข้างที่จะ เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีเป็น
And remind me your name again? Tammy. Tammy, let me just check you in here.
central air ด้วยนะคะ แล้วก็ central heat นะ
Tammy, is that two M's and a Y?
คะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ
Tami.
kitchen นะคะ ที่ได้มีการอัปเกรดใหม่นะคะ แล้วก็ appliance ที่เห็นก็คือจะรวมอยู่กับราคา offer ด้วยนะคะ ก็ เรียกว่า good size นะคะ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ
He's an investor.
พื้นที่ 964 square feet แต่ว่าก็เรียกว่าค่อนข้าง
So
good size นะคะ แล้วก็ lot size ก็ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะได้ backyard เป็นเขาเรียกว่าตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เราสามารถเอารถเข้ามาจอดได้นะคะ เนี่ยค่ะก็เรียกว่า ผู้เจ้าของบ้านก็ค่อนข้างที่จะดูแล property ค่อนข้างดีนะคะ ดูจากคือพูดตรงก็คือดูจากหญ้าดูจาก การดูแลโดยรวมนะคะสำหรับลาล่าก็ถือว่าเป็น property ที่ค่อนข้างอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วก็ ready to move in นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านนอกนะคะที่ลาล่าพาเข้ามาชมนะคะ พาเดินชมนะคะ ก็เรียกว่า ได้ความ privacy เลยแหละนะคะ ซึ่ง ตรงรั้วเนี่ยค่ะก็คือจะ separate ด้านหลังก็คือจะเป็นอีกหลังหนึ่งคือaddress 502 นะคะ อันนี้ก็จะเป็น address 500 นะคะ ก็เรียกว่าได้พื้นที่สามารถที่จะบาร์บีคิวได้ปาร์ตี้ได้อย่างสบายๆเลยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวลาล่าจะพาไปดูหลังที่2นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น หลังที่2นะคะ แต่จะบอกว่าลาล่าไม่สามารถพาเข้าไปดูด้านในได้คือเนื่องจากว่า tenant อยู่นะคะ อันนี้เป็น address 502 นะคะ ก็คือลาล่าสามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้แค่ข้างนอก ก็เลยโชว์ให้เห็นได้แค่ข้างนอกนะคะ ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็น 500 นะคะ ก็คือแยกพื้นที่ชัดเจนนะคะ อันนี้ก็ได้เห็นข้างนอกว่าจะประมาณนี้นะคะ ซึ่งหลังที่2เนี่ยค่ะ ก็คืออยู่บนพื้นที่นะคะ living area 600 square feet นะคะ แล้วก็ two bed one bath นะคะ ก็ข้างในถ่ายไม่ได้ แต่ว่าจะบอกว่าค่อนข้างอยู่ในสภาพคล้ายๆกับหลังแรกเลยอะค่ะ ก็เรียกว่าใหม่นะคะ พื้นใหม่ห้องน้ำใหม่ kitchen ใหม่นะคะ แต่ว่าแค่รกแค่นั้นเอง เนื่องจากว่าทางผู้เช่าอะค่ะ ก็คือของเยอะมากนะคะ ก็ค่อนข้างรกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็พามาเดินดูข้างนอกนะคะ อันนี้ก็จะด้านหน้าก็คือถนนฟิกาโรนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็ให้เห็นภาพโดยรวมข้างหน้านะคะ
โอเคค่ะ ก็เมื่อกี้นี้ลาล่าก็พาชม property แล้วนะคะ แต่ว่าเสียดายตรงที่ว่าเผอิญว่าเนื่องจาก tenants อยู่ด้วยอะค่ะ ก็เลยทำให้ไม่สามารถบันทึก ภาพนะคะในบ้านของอีกหลังหนึ่ง back house ได้นะคะ แต่ว่า โดยรวมแล้วกันนะคะ ก็คือว่าแต่ว่าคือถ่ายด้านนอกได้ก็คือความน่าสนใจแล้วกันนะคะ ก็คือทั้งสองหลังอะค่ะ มีการอัปเกรดทั้งสองหลังนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยหลังแรกก็คือจากที่เราเห็นใช่ไหมแต่ว่าหลังที่สองก็คือ back house อะค่ะ ก็คือ จริงคือพูดตรงมันก็รกอะค่ะ เพราะว่าเป็นผู้ชายรู้สึกว่าเป็น tenant อยู่แค่คนเดียวนะคะ แล้วก็รกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเอาอีกห้องหนึ่งมันเป็น2ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะ แล้วก็เอาห้องนอนหนึ่งเนี่ยไว้สำหรับเก็บของนะคะ แต่ว่าสภาพพื้นโดยรวมทุกอย่างเนี่ยก็คือสำหรับลาล่านะ ถ้าทำความสะอาดลาล่าก็มองว่ามันใหม่นะคะ แล้วก็คือเหมือนกับเรียกว่ามีการทำใหม่นะคะ แล้วก็ให้เหมือนกับทำอัปเกรดใหม่นะคะ ก็คือห้องน้ำใหม่อยู่เลย แล้วก็ห้องนอนใหม่พื้นใหม่นะคะ คือโอเคมากเลยแค่รกแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าผู้ชายโสดนะคะ ลาล่าจะให้คอมเมนต์เพิ่มเติมแล้วกันนะก็คือว่า Property หลังนี้นะคะเป็น duplex แน่นอนค่ะ เวลาที่มันเป็น duplex แล้วเนี่ย value ของ property เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ทั้ง front house back house ก็คือ permit ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เรียกว่าก็ถือว่าดูแลดีดูแล yard ความเขียวชอุ่มของหญ้าอะไรต่างๆ ก็คือดูแลดีนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ duplex นี้ถือว่าโอเคเลยนะคะ สภาพโอเคเลยนะคะ แล้วก็ ready to move in นะคะ แล้วก็ไซส์โอเคใช้ได้นะคะ front house นะคะก็คือไซส์อยู่ที่นะ front house นะคะคือ 964 square feet นะคะ front house ก็คือ 3 bed 1 bath นะคะ ถือว่าโอเคมากเลยไซส์ good size นะคะสำหรับอาศัยเอง แล้วก็หรือจะปล่อยเช่าคือเรียกว่าได้ income ดีเลยแหละนะคะ แต่ว่า back house อะค่ะ back house เนี่ยก็คือไซส์อยู่ที่ประมาณ 600 square feet นะคะ ก็คือ 2 bed 1 bath นะคะ ก็คือไซส์กำลังดีไม่ถึงกับใหญ่มากๆ แต่ว่าเหมาะสำหรับการปล่อยเช่าเลยแหละนะคะ back house เนี่ยค่ะ คือณปัจจุบันเนี่ยค่ะ ผู้เช่าอะค่ะ คือเช่าอยู่ที่ 1,550 ดอลลาร์นะคะ 1,550 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ front house ก็คือว่างนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้ากรณีว่าเราต้องการปล่อยเช่าเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,500 3,000 ถึง 3,500 เหรียญนะคะ แล้วก็ถ้า back house อะค่ะ ในอนาคตอะค่ะ สามารถที่จะ increase ได้ถึง คือลาล่าก็ทำ research มาให้ด้วยนะคะ ก็คือสามารถที่จะราคาตลาดจริง ๆ แล้วเนี่ย ราคาเช่า rent price จริง ๆ เลยเนี่ยอยู่ที่ 2,500 นะคะ front house 3,000 ถึง 3,500 เหรียญก็ถือว่าโอ้ถือว่าเป็น good income เลยแหละ ดังนั้นเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่อยากจะอาศัยเองนะคะ แล้วก็อยากอยู่หรือปล่อยเช่านะคะ อันนี้ก็คือ perfect ทั้งสองอย่างเลยนะคะ แล้วก็ราคาดีมากนะคะ อย่างที่ลาล่าบอกคือ849 $849,000 สำหรับ property หลังนี้ลาล่าบอกเลยว่าจริงๆ มันคือ million dollar นะคะลาล่าก็ยังค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะคะ แต่ด้วยความว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเรียกว่าขายพร้อม tenants ด้านหลังอะค่ะเขาเรียกว่า landlord บอกว่าไม่มีปัญหาในเรื่องของการจ่ายเลยก็คือตรงเวลามา 8 ปีกว่านะคะ โอเค แล้วก็เพิ่มเติมนะคะก็คือทั้ง2 unit อะค่ะก็คือ separate electric นะคะ แล้วก็ separate gas meter นะคะ แต่ว่า water meter มีแค่อันเดียวนะคะเรียกว่าความที่ลาล่าชอบอีกอันหนึ่งก็คือทั้งสองหลังอะค่ะ separate address ใช่ป่ะ แล้วก็มี backyard เป็นของตัวเอง แล้วก็เรียกว่า privacy ต่างคนต่าง privacy นะคะ ไม่วุ่นวายต่อกันนะคะ อันนั้นก็เรียกว่าเป็นข้อดีนะคะซึ่งลาล่ามองว่า property หลังนี้จะต้องแบบ คืออีกไม่กี่วันก็คือน่าจะไปละ <laughs> คือต้องขายได้เร็วมาก ๆ เลยเพราะว่าราคาดีนะคะ แล้วก็ very good location นะคะ ก็คืออยู่ตรง Lincoln Figueroa กับ Rincon นะคะ ซึ่งมันเป็น street ที่คือตอนนี้ตรงถนนที่ลาล่าจอดตรงนี้ค่ะ ก็คือเป็น Figueroa คือรถไม่ค่อยมีรถเลยนะคะ เรียกว่าเป็นถนนหลักก็แหละ แต่ว่าไม่busy นะคะ ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ อยู่ ถ้าเรามาจาก 210 freeway อะค่ะ คือ exit Lincoln ก็คือประมาณ 2 นาทีก็ถึงบ้านหลังนี้แล้วนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ เดินทางสะดวกมาก ๆ เพราะว่าสามารถที่จะไป 210 นะคะ แล้วก็ 134 ใช่ป่ะ แล้วก็ 110 ได้แบบสบาย ๆ นะคะ ประมาณสักไม่เกิน 10 นาที ถึง downtown พาซาดีนาเรียกว่า perfect location มาก ๆ เลยนะคะ คือเขาจะเป็นจุดตัดระหว่างพาซาดีนากับ Altadena แต่เผอิญมาอยู่ตรง Altadena นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ คือลาล่ามองว่าเป็นอีกหนึ่ง investment property ที่น่าสนใจมาก ๆ นะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักลาล่ามาโดยแบบด่วนๆ มาก ๆ เลยนะคะ ที่ 323-540-3271 นะคะ แล้วเดี๋ยวลาล่าจะ take care the whole process ให้ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง loan นะคะ เพราะว่าลาล่ามีทีมงานที่สามารถที่จะ จัดการให้ได้ภายใน1วัน อันนี้นี่ชัวร์มากเพราะว่าทำมาให้กับลูกค้าลาล่าหลายรายละนะคะ ก็โอเค ก็ยังไงก็ถ้าใครสนใจนะคะ property หลังนี้รีบทักมาแบบด่วนๆเลยนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกัน next opportunity ค่ะ bye.